สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของหุ้นดาวโจนส์นะครับของวันที่ วันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับแล้วก็หุ้นดาว วี พี นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลของวัน ที่ ยี่สิบสอง กันก่อนนะครับ สำหรับในส่วนของหุ้นดาวโจนส์นะครับที่ผมให้ไว้นะครับ ผมให้ไว้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าหุ้นดาวโจนส์ปิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผลก็มา มาออกเป็นเมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบสอง แทนนะครับ ก็ ในส่วนของหุ้นดาวโจนส์นะครับผมให้เด่นไปที่หนึ่งและก็สองนะครับผลนะครับหกหกหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ก็เข้ามาที่หกหนึ่งอ่าเข้ามาที่หนึ่ง หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็เข้าเจาะหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับมาที่หก บนนะครับทั้งร้อยทั้งสิบนะครับ ในส่วนของหุ้นดาวโจนส์ก็ รับไปสองเด้งนะครับรูดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเจาะนะครับ ก็ถือว่าแนวทางยังเดินดีต่อเนื่องนะครับ สำหรับผล ดาว วี พี นะครับที่ผมให้ไว้วันจันทร์นะครับอันนี้ จะเป็นผลของคืนวันจันทร์นะครับ ผมให้เด่นไปที่เก้าและก็ศูนย์นะครับผลนะครับสี่เก้าเก้าเก้าศูนย์นะครับก็มาที่เก้าเด้งบนล่างนะครับ แล้วก็ศูนย์นะครับมาที่หลักหน่วยล่างนะครับในส่วนของหุ้นดาว วี พี ถือว่าปังมากนะครับรับไปสามเด้งนะครับรูดเก้า สองเด้งแล้วก็ รูดศูนย์นะครับ ก็แนวทางยังถือว่าเดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์แล้วก็หุ้นดาว วี พี นะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อในแนวทางของ วันที่ ยี่สิบสาม กันต่อเลยนะครับขอให้แนวทางเดินต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ หุ้นดาวโจนส์นะครับ สำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับเด่นสองตัวนะครับผมกำหนดไว้ที่เก้าและก็ศูนย์นะครับ ผมฟันไปที่เก้านะครับ ในส่วนของหุ้นดาวโจนส์นะครับให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ มีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดคู่เก้านะครับก็จะเป็น เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปด และก็เก้าเก้านะครับ ชุดคู่ศูนย์ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด และก็ศูนย์เก้านะครับ ชุดสามตัวนะครับ เก้า เก้าเจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง และก็สาม เก้า เจ็ดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณได้ที่หก เก้า และก็สองนะครับ ชุดสองตัวนะครับฟันไปให้ที่เก้า หนึ่งนะครับและก็ เก้า เจ็ดนะครับชุดคู่ศูนย์ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งแล้วก็ศูนย์ เจ็ดนะครับ แล้วก็ชุดสามตัวนะครับฟันไปให้ที่สาม เก้า เจ็ดนะครับ เด่นสองตัวนะครับเก้าและก็ศูนย์นะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับคือชนกันที่เก้านะครับ ส่วนตัวนะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะครับส่วนตัวชอบไปที่เก้านะครับสำหรับหุ้นดาวโจนส์คืนนี้นะครับ แล้วก็ ชอบ ชอบเก้า เจ็ดกับศูนย์ เจ็ดนะครับ ส่วนตัวนะครับชอบส่วนตัวนะครับ ก็ในชุดสามตัวก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะชอบในชุดนี้นะครับสาม เก้า เจ็ดนะครับก็เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับในส่วนของตัวรูดนะครับผม ชอบเก้ามากกว่าศูนย์นะครับแต่ก็มีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับอันนี้ย้ำกับเพื่อนๆสมาชิก นะครับ เพื่อนๆจะเลือกที่ศูนย์ก็ได้นะครับไม่ต้องเลือกเก้าตามผมนะครับ เรามาต่อกันที่หุ้นดาว วี พี ต่อนะครับ สำหรับหุ้นดาว วี พี นะครับ ผมคำนวณได้ที่ศูนย์และก็หนึ่งนะครับ ฟันไปที่หนึ่ง ในส่วนของดาว วี พี นะครับ ก็ให้ระวังเบิ้ลหามด้วยด้วยนะครับ มีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับหุ้นดาวโจนส์วันนี้นะครับ ชุดคู่ศูนย์นะครับก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ จะเป็นศูนย์ ห้านะครับต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกนะครับศูนย์ ห้านะครับ แล้วก็ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดและก็ศูนย์ เก้านะครับ ชุดคู่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดและก็หนึ่ง เก้านะครับ ชุดสามตัวนะครับของหุ้นดาว วี พี นะครับก็จะเป็นเก้า หนึ่ง แปดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แล้วก็สาม หนึ่ง แปดนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับ คำนวณได้ที่เจ็ด ศูนย์ และก็สามนะครับ ชุดสองตัวนะครับ ฟันไปที่หนึ่ง แปดและก็หนึ่ง ห้านะครับ ชุดคู่ศูนย์ก็ศูนย์ ห้ากับศูนย์ แปดนะครับ ชุดสามตัวนะครับฟันไปที่เก้า หนึ่ง แปดนะครับ สำหรับเด่นสองตัวนะครับศูนย์และก็หนึ่งนะครับชนกันที่เด่นสามตัวคือศูนย์นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับส่วนหุ้นดาว วี พี นะครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่คู่หนึ่ง แปดนะครับและก็ศูนย์ แปดนะครับ ชุดสามตัวก็คือเก้าหนึ่งแปดนะครับตามสูตรที่ผมคำนวณไว้ให้เลยนะครับ ก็ สำหรับแนวทางของหุ้นดาวโจนส์วันนี้นะครับก็น่าจะ ครบถ้วนนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้แนวทาง เดินต่อนะครับ ก็ย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้นะครับ ในทุกๆคลิปผมจะย้ำเสมอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางของทางช่องเขยสุพรรณพารวยหกสามเก้านะครับ และก็ช่องเขยสุพรรณพารวยเก้าเก้าเก้านะครับ ก็ยังไงถ้า ถูกใจในแนวทางของทางช่องเรานะครับยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับเฮงๆรวยๆกับ แนวทางของหุ้นดาวโจนส์หุ้นดาว วี พี ในวันนี้กันทุกคนเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ